กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอรถยนต์ใหม่ๆจากช่อง Ride Rebels ช่องของคนรักรถที่จะพาคุณไปรู้จักโลกยานยนต์อย่างสนุกและเข้าใจง่ายวันนี้ Ride Rebels จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Honda CR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ยอดนิยมที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวและคนเมืองอย่างแท้จริง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและหรูหรามากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดคมชัดและเส้นสายตัวถังที่ดูสปอร์ตช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนถนนขนาดตัวรถที่กว้างขวางช่วยให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้นไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เน้นความสบายและความพรีเมียมวัสดุภายในดูดีมีคุณภาพเบาะนั่งนุ่มรองรับสรีระได้ดีพื้นที่ด้านหลังกว้างเหมาะสำหรับครอบครัวหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริดให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ยังคงพลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทุกวันระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้นุ่มและมั่นคงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อม Honda Sensing รุ่นล่าสุดมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนการชนและระบบช่วยรักษาเลนช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความอุ่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกใน Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ยังครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะระบบสตาร์ทปุ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องชาร์จอุปกรณ์หลายตำแหน่งทำให้การเดินทางสะดวกและทันสมัยมากขึ้นทุกรายละเอียดถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง โดยรวมแล้ว Honda CR-V สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความสบาย และความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลาย และคุ้มค่าในระยะยาว หากคุณสนใจรถรุ่นนี้ อย่าลืมติดตามรีวิวเพิ่มเติมจาก Ride Rebels ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์รถยนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมและกดติดตาม Ride Rebels เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องรถยนต์ใหม่ๆ